สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับผ่านมากัน สามวันก่อนหน้าเนี่ยก็คือก็คือทดสอบแถวเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันแหละนะครับ แล้วมันก็ยังไม่ผ่าน เพราะว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ค่อนข้างที่อยู่ในเขตของ Overbought นะครับ กลยุทธ์ในสัปดาห์นี้ที่เรามีการคุยกันตั้งแต่ต้นสัปดาห์คือว่าเราจะเน้นเรื่องของการ pullback นะครับ ไม่ค่อยไล่ตามเท่าไหร่ เพราะว่าแนว breakout เนี่ยมันน่าจะหายากขึ้นนะครับ เราลองมาดูตัว Market Breadth เนี่ยตัวนี้เป็นการ confirm นะว่าแนว breakout มันจะหายากขึ้น เพราะว่าตัวเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับเริ่มหักหัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ มันเคยขึ้นไปแบบใกล้ๆแถวแถวประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ลดลงมาเหลือประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หุ้นที่ทำ new high ในรอบ สี่ สัปดาห์เนี่ยมันลดลงนะครับ ส่วนแนว mean reversion เนี่ยมันก็หายากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้หุ้นหลายๆตัวเนี่ยมันยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันนะครับ ดังนั้น ทางเลือกของเราเนี่ยหลักๆเนี่ยมันเลยจะไปอยู่ที่เรื่องของการเล่นแบบ pullback นะครับ เดี๋ยวมาดู Set Index ในกราฟราย สามสิบ นาทีกันต่อนะครับ สำหรับกราฟราย สามสิบ นาทีเนี่ยเราก็คุยเรื่องของ Divergence มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ Divergence เนี่ยมันก็ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า Divergence ก่อนหน้าเนี่ย คือราคาขึ้น Indicator ลง แต่ก่อนหน้าเนี่ยตอน Indicator ลงเนี่ย ไอ้ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันยังวิ่งกลับมาในเขต Overbought ได้อยู่ แต่เราจะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับ ราคาขึ้นแต่ Indicator เนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยไม่ได้เข้า Overbought ละนะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องของ Divergence ที่มัน ที่มันดีมากขึ้นนะครับ คือ Divergence เนี่ยสมมุติถ้าเกิด Overbought ทั้งคู่เนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวนึงเนี่ย Overbought นะครับ อีกตัวนึงเนี่ยไม่ Overbought อย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็น Divergence ที่มันชัดเจนขึ้น แล้วก็เลยคิดว่าภาพ Set Index เนี่ยควรจะเกิดการพักตัวนะครับ สำหรับแนวรับนะครับก็คงเป็นโลเมื่อวานเนี่ยประมาณ หนึ่งสามห้าหก นะครับ แล้วก็แถวประมาณ หนึ่งสามห้าศูนย์ นะครับ แต่ภาพหลักอย่าลืมนะครับว่าไอ้ย่อรอบเนี้ยนะครับเรายังมองว่าภาพหลักมันเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับ เพราะว่าเราคุยเรื่องของการย่อตัวมาหลายวันคนอาจจะแบบคิดว่าเราจะมองว่ามันเป็นการแบบปรับตัวลงหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะครับ เรายังมองว่าภาพใหญ่เป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อ ดังนั้นช่วงนี้พยายามหาจังหวะเล่นแบบ pullback นั่นเองนะครับ ส่วนตัวของ future นะครับ future ก็คล้ายๆเดิมนะครับ ก็เป็น divergence เหมือนกัน แต่ว่า future เนี่ยอาจจะ divergence ไม่ได้ชัดขนาดตัวของ Set Index นะครับ เพราะว่าล่าสุดเมื่อวานเนี่ย อาร์ เอส ไอ มันยังมาแตะในเขต overbought ได้อยู่นะครับ แต่โดยรวมก็เป็น divergence ก็มองพักตัวนะครับ โซนแนวรับก็ประมาณ แปดห้าศูนย์ นะครับ ส่วนโซนแนวต้านก็แถวนี้นะ แปดหกศูนย์ แปดหกสาม นะครับ ฟิวเจอร์ข้ามเร็วๆเลยแล้วกันนะครับไม่ได้มีอะไรมาก มาที่ราคาทองคำกันดีกว่านะครับสำหรับทองคำนะครับเมื่อวานเนี่ยปรับตัวลงนะครับแล้วก็ เมื่อวานแรงขายก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เราก็มีการพูดคุยไปเบื้องต้นบ้างนะว่าทองคำเนี่ยมันโมเมนตัมในการขึ้นเนี่ยมันก็แผ่วๆลงไปเรื่อยเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันก็เริ่มไม่ทำ high นะครับเริ่มไม่ทำ high แต่การปรับตัวลงเนี่ยยังโชคดีที่ว่ามันยังมีการ ยก low อยู่นะครับยังมีการยก low อยู่ดังนั้นเราก็ต้องระวังนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่เนี่ยที่ตัวของทองคำเนี่ยเริ่มมีการทำ lower low นะครับก็จะเข้าสู่รอบของการพักตัวระยะสั้นลงมาได้สำหรับตัวทองคำนะครับส่วนพวก silver นะครับ silver ก็พยายาม พยายามดูเรื่องของ trailing stop นิดนึงนะครับ silver เนี่ยเราเคยพยายามไม่ซื้อเนี่ยแถวประมาณ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบนะครับแถวนี้นะครับดังนั้นตอนนี้มันก็ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วมันก็จะมีเส้นมี low ล่าสุดเนี่ยอยู่แถวประมาณ ยี่สิบแปดจุดแปด นะครับถ้าเกิดไม่หลุดตรงนั้นเนี่ยก็ยังถือได้สำหรับคนที่เล่นภาพระยะกลางนะครับที่ปรับตัวลงมาล่าสุดของ silver เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่า downtrend line เนี่ยมันไม่ผ่านนะครับก็เลยเกิดการย่อลงมาแต่ถ้าเกิดย่อลงมาหลุดตรงนั้นเนี่ยมันก็คงไม่สามารถคาดหวังการกลับไปทดสอบ downtrend ได้ละแต่ถ้าเกิดย่อมาแล้วไม่หลุดเนี่ยเรายังคาดหวังการขึ้นไปทดสอบ downtrend ได้อยู่สำหรับตัวของ silver นะครับ ส่วนราคาน้ำมันนะครับน้ำมันก็ปรับตัวลงต่อสองวันติดนะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่ารอบนี้เนี่ยจะยก low ได้หรือเปล่านะครับคือรอบก่อนก่อนหน้าเนี่ยอันนี้รอบก่อนหน้าคือ lower low นะครับถัดมายืนได้ที่ low เดิมนะครับตอนนี้ถ้าเกิดเราจะลุ้นการฟื้นตัวคือต้องมีการทำ higher low สำหรับราคาน้ำมันถ้าเกิดทำ higher low ได้เนี่ยเราค่อยมาลุ้นในการขึ้นไปทดสอบเส้นสองร้อยวันอีกครั้งหนึ่งสำหรับราคาน้ำมันนะครับ ส่วนค่าเงินบาทเร็วๆเลยแล้วกันนะครับก็เหมือนเดิมเลยเพราะว่าค่าเงินบาทเนี่ยเป็น bullish divergence เล็กๆนะครับก็เก็งกำไรในฝั่งลองได้นะครับสำหรับตัวของค่าเงินบาทนะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากสวนเทรนก็ไปรอ short ด้านบนเหมือนเดิมนะครับถัดมาเดี๋ยวเรามาดูตัวของค่าเงินเยนนะครับสำหรับตัวของค่าเงินเยนเนี่ย ก็คล้ายๆเดิมนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คือโซนแนวรับนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบหกก็เป็นโซนแนวต้าน ส่วนตัวของยูโรดอลลาร์นะครับยูโรดอลลาร์ก็มีการพักลงมานะครับเพราะ dollar index ตอนนี้เนี่ย มันเหมือนว่ามีโอกาสจะเกิดรอบ technical rebound นะครับเพราะดอลลาร์เนี่ยถอยลงมาแบบรุนแรงมากนะครับดังนั้นก็มีโอกาสจะเกิด technical rebound ขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ โอเคเราขอข้ามมาที่หุ้นแนะนำเลยแล้วกันนะครับสำหรับหุ้นแนะนำ ตัวแรกในวันนี้นะครับจะจะเป็นตัวของ BLA นะครับก็อย่างที่คุยไปว่าวันนี้เราจะเล่นแนว pullback นะครับ BLA เนี่ยเป็น pullback ยังไงนะครับก็คือว่า เส้น down trend เนี่ยมันมีการ break out ขึ้นไปตอนวันที่ ยี่สิบสอง นะครับเบรกวันที่ ยี่สิบสอง แต่จะเห็นว่าการเบรกเส้น downtrend เนี่ยส่วนใหญ่มักจะไปไม่ได้นะครับแล้วก็มีการย่อกลับลงมาดังนั้นเราก็มองว่าแถวเส้น downtrend เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับก็คือแถว สิบเจ็ดจุดสี่ สิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยคือโซนแนวรับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับเป้าหมายคือ สิบแปดจุดสอง แล้วก็ สิบแปดจุดเจ็ด สำหรับตัวของ BLA นะครับ ตัวที่สองนะครับจะเป็นตัวของ BCH นะครับเมื่อวานเนี่ยตัวที่เราเลือกไปจะเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่คือ บี ดี เอ็ม เอส นะครับก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีก็คือเป็น pullback เหมือนกันอันนี้คือ pullback ไม่หลุดเส้นสองร้อยนะครับแล้วก็ยังยืนได้นะครับส่วนวันนี้เรามาทางมาตัว BCH บ้างนะครับสำหรับ BCH เนี่ยแนวโน้มหลักเนี่ยโอเคมันยังดูเหมือนว่าเป็นเป็น sideway down อยู่ แต่ช่วงนี้เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าหุ้นเนี่ยที่มันย่อมาแต่ละรอบเนี่ยมันจะทำ lower low นะครับอย่างรอบที่แล้ว BCH เนี่ยเราเล่นตรงนี้ไปแล้วก็ไปชนเส้น ยี่สิบ เราก็ take profit แต่เวลา take profit เสร็จแล้วมีการย่อเนี่ยนะครับเราก็จะมาซื้อกลับโดยสมมติฐานที่ว่ามันน่าจะเป็นการยก low ที่สูงขึ้นนะครับก็คือการทำ higher low นั่นเองเวลาเรา เล่นเก็งกำไรเพื่อทำ higher low เนี่ยก็จะมีแนวรับที่ สิบห้าจุดสาม stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบสี่จุดเก้า นะครับเป้าหมายคือ สิบห้าจุดเก้า แล้วก็ สิบหกจุดสาม สำหรับตัวของ BCH นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวของ SAPPE นะครับสำหรับ SAPPE ก็น่าจะได้จังหวะในการเก็งกำไรแล้วแหละนะครับเพราะว่าตัว SAPPE เนี่ยมัน มันโดนขายหลุดเส้นสองร้อยวันลงมานะครับก็เวลาเราเห็นการหลุดเส้นสองร้อยวันลงมานะครับก็คอนเซปต์เดิมก็คือเราให้นักลงทุนเนี่ยพยายามรอก่อนนะครับรอจนกว่ามันจะเริ่มยืนได้นิ่งๆก่อนนะครับตอนนี้เรามองว่าราคาเนี่ยมันก็ลุ้นในการยืนได้แล้วแหละเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยตอนที่ลงมาที่หกสิบเก้าเนี่ยมันเป็น candle กลับตัวแล้วก็ stochastic เนี่ยที่มันอยู่ในเขตของ oversold เนี่ยเริ่มมีการตัดขึ้นมาละนะครับเริ่มมีการตัดขึ้นในเขตของ oversold ละเราเลยคิดว่ามีโอกาสจะเกิดรอบ technical rebound สำหรับ SAPPE นะครับแนวรับ เจ็ดสิบจุดเจ็ดห้า stop loss ถ้าต่ำกว่า หกสิบเก้า นะครับเป้าหมายคือ เจ็ดสิบสาม แล้วก็ เจ็ดสิบห้า สำหรับ SAPPE นะครับ ตัวถัดมานะครับเป็นตัวของ BWG นะครับตัวนี้อาจจะต้องมอง ตัวนี้เป็นลักษณะของการ pullback นะครับเราก็เน้นประมาณนี้นะครับก็คือมันเป็นการแกว่งตัวขึ้นนะครับแกว่งตัวขึ้นตามกรอบของ up trend channel นะครับ up trend channel ดังนั้นย่อมาเนี่ยสี่วันนะครับมาแนวรับพอดี ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ก็เลยเป็นจุดในการเข้ารับ stop loss ถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดสามเก้า นะครับเป้าหมายคือ ศูนย์จุดสี่หก แล้วก็ ศูนย์จุดห้า นะครับ ถัดมาจะเป็นตัวของ SABINA นะครับสำหรับ SABINA ก็จะเป็นแนว pullback เหมือนกันนะครับคือช่วงนี้นะครับเวลาหุ้นเนี่ยที่มันฟื้นจาก bottom เนี่ยแล้วฟื้นขึ้นไปเนี่ยแล้วย่อลงมาเนี่ยเราจะคาดหวังว่ามันจะเป็นการ ทำ low ใหม่ที่สูงขึ้นนะครับแนวรับก็จะเป็นพวกตามเส้น ยี่สิบ วันนะครับก็อาจจะหลุดมานิดนึงเราก็ให้แนวรับประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ยี่สิบเอ็ดจุดแปด สำหรับตัวของ SABINA นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดสาม นะครับส่วนเป้าหมายนะครับอย่าลืมว่าช่วงนี้ถ้าตัวไหนมี gap เนี่ยเราก็จะคาดหวังการขึ้นไปปิด gap นะครับก็อยู่แถวประมาณ ยี่สิบสองจุดแปด แล้วก็ ยี่สิบสามจุดสี่ ตามลำดับสำหรับตัวของ SABINA นะครับแล้วก็ ปิดท้ายด้วยตัวของ GABLE นะครับก็เป็นแนว pullback อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเวลาหุ้นในโซนต่ำเวลา rebound รอบแรกเนี่ยมันก็ชอบชอบโดนขายแหละนะครับก็มาดูที่เส้น ยี่สิบ วันเหมือนเดิมก็จะเห็นว่ารอบที่แล้วเส้น ยี่สิบ วันก็รับได้นะครับดังนั้นรอบนี้เราก็มองคล้ายๆเดิมว่าเส้น ยี่สิบ วันก็เป็นแนวรับอยู่ประมาณช่วง สามจุดหกสอง นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า สามจุดห้าสอง เป้าหมายคือ สามจุดแปด แล้วก็ สี่ บาทนะครับส่วนหุ้นที่แบบพยายามหลีกเลี่ยงในช่วงนี้คือหุ้นในกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์นะครับเมื่อวันสองวันที่แล้วเราเรามีการหยิบชาร์ตให้ดูไปแล้วว่าทำไมเราไม่ชอบหุ้นพวกกลุ่ม tech นะครับเพราะว่าการขึ้นมาของกลุ่ม tech ในรอบนี้อย่าง NASDAQ มันไม่ได้ทำ high ใหม่ละนะครับเริ่มมีการทำ lower high ละในขณะที่พวก เอส แอนด์ พี อะไรเงี้ยขึ้นไปแถว high เดิมนะครับก็แปลว่ากลุ่มที่มัน lead ตลาดเนี่ยมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วนะครับดังนั้นพวกหุ้นกลุ่ม tech นะครับพวกกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยนะครับก็ต้อง ระวังไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับถัดมาก็มาที่ตัวของ เอราวัณนะครับสำหรับตัวของเอราวัณเนี่ยคือถ้าเกิดได้ผมเลือกในกลุ่มพวกท่องเที่ยวเนี่ยนะครับพวกแบบเซ็นเทลอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่น่าไล่ตามนะครับหรือมิ้นเนี่ยนะครับมันก็ rebound ขึ้นมาแต่มันก็ดูไม่ค่อยน่าไล่ตามเนี่ยเกิดเลือกสามตัวเนี่ยผมว่าตัวเอราวัณเนี่ยดูน่าสนใจมากที่สุดนะครับแนวรับก็อยู่แถวเส้นยี่สิบนะครับประมาณใกล้ๆตรง สามจุดเจ็ด สามจุดเจ็ดสอง นะครับส่วนแนวต้านก็ สามจุดเก้า ถึง สี่ บาทสำหรับตัวของเอราวัณนะครับส่วนฮาน่าก็ยัง sideway down นะครับสังเกตว่าการ rebound แต่ละรอบเนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันยังมีการทำ low ใหม่อยู่นะครับและ high ก็มีการลดต่ำลงนะครับสำหรับตัวของฮาน่านะครับ ส่วนตัว iTel นะครับก็ rebound มา ต่อเนื่องแล้วล่ะนะครับแต่เราคิดว่า rebound มาขนาดนี้ก็คงไล่ตามไม่ได้นะครับก็ตอนนี้รอย่อแล้วถ้าเกิดมีการทำ higher low นะครับจุดนั้นเนี่ยจะเป็นจุดในการซื้อนะครับ ส่วนตัวของ ซี บี จี เมื่อวานก็ให้กรอบคร่าวๆไปแล้วนะครับหกสิบหกนะครับถึงใกล้ๆตรงเจ็ดสิบก็ถ้าเล่นก็เล่นตามกรอบล่างรอขายตามกรอบบนนะครับถัดมาก็มาที่ตัวของ Triple I นะครับสำหรับ Triple I เนี่ยมันก็เริ่มมีการ break พวกเส้น downtrend แล้วล่ะนะครับแต่ประเด็นก็คือเวลาเราคุยเรื่องของ downtrend เนี่ยต้องดูด้วย break เมื่อไหร่นะครับถ้า break ไปสักพักนึงแล้วเนี่ยอาจจะมี pullback ก่อนรอบหนึ่งนะครับก็แนวรับเนี่ยประมาณ ห้าจุดแปด ส่วนแนวต้านนะครับอ่ะตรงนี้ดู up trend ด้วยก็ได้เราจะเห็นว่ามันก็ประมาณ ใกล้ๆตรงแถว ห้าจุดแปดละนะครับส่วนแนวต้านก็ หกจุดห้า นะครับสำหรับตัวของ Triple I ส่วน ที แอล ไอ นะครับ ที แอล ไอ มันก็แถวนี้มันเป็นแนวต้านนะครับผมเลยคิดว่ายังไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่นะครับใกล้ๆตรงโซนแปดบาทเป็นแนวต้านส่วนแนวรับเนี่ยถ้าเราตีเส้น up trend มาเนี่ยนะครับก็อยู่แถวแถวช่วง เจ็ดจุดหกห้า นะครับช่วงนี้นะครับอย่าลืมว่าเราเน้นย่อแล้วค่อยรับนะครับก็พยายามตีแนวรับและหามากกว่าว่าถ้าย่อมาเนี่ย เราจะรับตรงไหนนะครับ ส่วนตัวของ ที เอช อาร์ อี นะครับ สำหรับตัวของ ที เอช อาร์ อี เนี่ยมันทิศทางมันก็เป็น sideway down มาเรื่อยๆแหละนะครับตั้งแต่มันไม่ผ่านเส้น สองร้อย วันเนี่ยก็โดนขายาวเลยนะครับตอนนี้เราก็มาดูว่ามันมีจังหวะที่จะเริ่มคาดหวังการฟื้นตัวได้หรือยังนะครับคือถ้าเกิดเรามอง indicator เนี่ยอย่าง อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีหรอกนะครับเพราะว่ามันยังเป็นมันยังเป็น convergence อยู่เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเวลาฟื้นตัวเนี่ยผมว่าหุ้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมี divergence ช่วยนะครับแต่ตัวนี้มันไม่ได้มี divergence ช่วยแต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าโอเคเริ่มกลับมายืนเส้น ยี่สิบ วันได้ละดังนั้นก็อาจจะเป็นสัญญาณบวกแบบอ่อนๆนะครับคือถ้าเกิดเล่นเนี่ยคือเล่นแบบ speculative buy มากกว่าก็คือรับเส้น ยี่สิบ ประมาณ ศูนย์จุดห้าเจ็ด แล้วก็ stop loss แบบสั้นๆคือ ศูนย์จุดห้าสี่ นะครับถ้าเกิดมันกลับตัวก็ประมาณ ศูนย์จุดหกสี่ นะครับถึงประมาณช่วง ศูนย์จุดหกเจ็ด สำหรับตัวของ ที เอช อาร์ อี นะครับ สมมุติถ้าเรารอย่อซื้อตอนนี้มันลงมา ไม่ถึงแนวรับนะครับจะทำยังไงนะเป็นคำถามที่ดีนะครับคือปกติเราจะคิดว่าต้องแตะแนวรับปุ๊บถึงจะเริ่มเข้าซื้อได้เลยนะครับแต่ความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าบางทีเราให้แนวรับไปเนี่ยมันก็ไม่เป๊ะๆหรอกนะครับมันมีสมมติเราเรารอซื้อตามแนวรับเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้แค่สามแบบนั้นแหละนะครับลงมาไม่ถึงแนวรับลงมาแตะแนวรับพอดีแล้วก็ลงหลุดหลุดแนวรับนิดหน่อยนะครับถ้าคนที่ advance เนี่ยเขาจะไม่สนเรื่องของแนวรับมากเขาจะสนว่าเวลาลงมาใกล้ๆแนวรับเนี่ยนะครับมันมีการกลับตัวตอนไหนนะครับคือถ้าเกิดมีการกลับตัวปุ๊บเราก็จะเริ่มเล่นเริ่มเล่นเลยนะครับแม้มันจะไม่ถึงแนวรับก็ตามหรือว่าแตะแล้วก็ตามหรือว่าหลุดลงมานิดนึงก็ตามนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราจะไม่พลาดแถวโซนแนวรับเนี่ยพยายามใช้เรื่องของ candle กลับตัวนะครับก็เป็น เป็นคำถามที่ดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรื่องนี้ผมผมขอเก็บไว้ไว้เล่าในรายการ Chart Perspective ดีกว่าเพราะพวกนี้เป็นเทคนิคในการเข้าซื้ออย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าผมว่าเรื่องของการให้แนวรับแนวต้านเนี่ยบางทีทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจผิดนึกว่าเราต้องแบบซื้อตามแนวรับแนวต้านเป๊ะๆหรือเปล่านะครับซึ่งมันไม่ใช่นะครับ เรามาที่ตัว เอส เอ็น เอ็น พี นะครับตัวนี้ผมว่าสัญญาณกลับตัวเนี่ยชัดนะครับก็คือตัวของ inward head and shoulder นะครับเมื่อวานนี้ในตัว technical intraday เราก็ออกไปแล้วนะครับว่ามันมีการเบรกนะครับแถวมา สิบสองจุดแปด เนี่ยให้ซื้อได้นะครับตอนนี้ก็ขึ้นนะครับแต่ว่าขึ้นมาสามช่องก็ยังยังถือว่าไล่ตามได้อยู่นะครับ inward head and shoulder เนี่ยมันน่าจะปรับตัวได้ไปไกลกว่านี้นะครับก็ สิบสามจุดห้า ถึง สิบสี่ บาทก็เป็นแนวต้านส่วนแนวรับก็โซน สิบสาม นะครับก็ยังรับได้อยู่สำหรับ เอส เอ็น เอ็น พี ส่วน คิว เอช นะครับ คิว เอช ก็ rebound ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับเราเล่น Divergence แต่ว่าขึ้นมาแถวเส้น ยี่สิบ เนี่ยเราก็แนะนำ Take Profit ไปแล้วนะครับดังนั้นราคายิ่งลอยขึ้นไปเราก็คงไม่ได้ไม่ได้นำในการไปไล่ตามนะครับ ส่วนตัวของปัญจวัฒน์พลาสติกนะครับ พี เจ ดับเบิลยู นะครับ อ่าตัวนี้นะครับคือเวลาเราเห็นหุ้นโซนต่ำเนี่ยพยายามเช็คก่อนเลยว่าพวก Divergence มีหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยอย่างน้อยเราก็พออุ่นใจนะครับแล้วเราก็มาเช็คกันว่าตัวของเส้น downtrend เนี่ย break หรือเปล่าก็จะเห็นว่า break นะครับดังนั้นก็เก็งกำไรได้ตอนนี้สุดท้ายก็คือ risk reward แหละคุ้มหรือเปล่านะครับในการ follow ตามสมมุติเรามองแนวรับเนี่ยประมาณ ส องจุดหกสี่ นะครับ stop loss ประมาณ สองจุดสี่หก นะครับเป้าหมายสมมติเรามองไป สองจุดเก้า เนี่ยหรือประมาณ สาม บาทเนี่ยก็ยังถือว่าเก็งกำไรได้นะครับ ส่วน จี ซี นะครับ จี ซี ก็ ช่วงนี้อาจจะไม่มีอะไรให้เล่นเท่าไหร่นะครับก่อนหน้านี้เราเล่น Divergence แต่มันก็ขึ้นมาปิดแกปละตอนนี้ก็คงรอย่อนะคร่าวๆคือเส้น ยี่สิบ ประมาณช่วง ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เป็นโซนของแนวรับนะครับ แล้วเดี๋ยวขอประมาณสักสามตัวสุดท้ายแล้วกันสำหรับช่วงเช้าวันนี้นะครับส่วนตัวของ Delta นะครับตอนนี้ราคาเนี่ยเมื่อวานเนี่ย break high นิดนึงแต่จะเห็นว่าการ break high ในช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มเป็น divergence ละนะครับไม่เหมือนกับเดือนกรกฎาคมมิถุนายนนะครับที่แบบขึ้นแบบ convergence อย่างเงี้ยสบายใจแต่ว่า เดลต้าตอนนี้เริ่มเป็น divergence ละก็ระวังการพักตัวแล้วก็ไม่ไม่ไล่มากกว่านะครับ ส่วนตัวของ ไอ วี แอล นะครับ ไอ วี แอล คล้ายๆกับ จี ซี นะครับก็คือขึ้นมาจนปิดแกปไปแล้วนะครับคือช่วงหนึ่งเราก็เล่น technical rebound ทั้งคู่แต่ตอนนี้ก็ให้มันพักตัวลงมาก่อนดีกว่าสำหรับตัวของ ไอ วี แอล นะครับแล้วก็ ปิดด้วยตัวของ B-Grim แล้วกันนะครับสำหรับ B-Grim ก็ ติดเส้น ยี่สิบ วันอยู่นะครับดังนั้นตอนนี้ก็เป็นช่วงของการสะสมกำลังนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ คือแนวต้านส่วน ยี่สิบจุดสี่ ก็เป็นแนวรับนะครับวันนี้ก็จบช่วงเทคนิคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคำถามอื่นๆก็รอไปเจอคุณปีในช่วงบ่ายนะครับเวลาบ่ายโมงครึ่งในรายการ Chart Perspective นะครับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ